เรื่อง ฤดูหนาวครั้งสุดท้าย บทที่สิบสาม กรุงเทพ มีอะไรกันหรือเปล่า ทำไมมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียว แม่เกือบทำกับข้าวไม่ทันแน่ ภัคมลเอ่ยถามลูกๆทั้งสี่ รวมถึงเพื่อนสนิทของปราณภัคอีกห้าคนที่นั่งกันจนเต็มโต๊ะอาหารที่มีอาหารหน้าตาน่ารับประทานวางอยู่มากมาย กินข้าวไปคุยกันก็ได้นี่แม่ ปฐพีบอกศรีภรรยา เพราะถ้าเดาไม่ผิดก็คงไม่พ้นเรื่องลูกชายหัวดื้ออย่างปราณภัค ผมว่ากินกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยคุยกันดีกว่าครับ ถ้าคุยกันก่อนเดี๋ยวกับข้าวของแม่จะเหลือเต็มโต๊ะเอา ปราโมทย์พี่ชายคนโตของน้องๆในโต๊ะบอกตามที่คิด พี่โปรดไม่ได้ตรงไปใช่ไหมคะ ปิยาภัทรยิ้มแย่ๆ ยิ่งยายปิ่นพูดแบบนี้ พ่อกับแม่ก็ชักไม่อยากจะกินข้าวก่อนแล้ว คุยกันเลยดีกว่า ปฐพีเริ่มร้อนใจ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแม่ทำใจก่อน เสียดายกับข้าวก็ส่วนหนึ่ง แต่กลัวหัวใจวายมากกว่า ภัคมลหยิบยาดมขึ้นมาสูดดม รู้สึกใจคอไม่ดีอย่างไรก็ไม่รู้ นี่โปรด ป้อง ปิ่น ปอ แล้วก็พวกเรารู้เรื่องกันหมดแล้วใช่ไหม ประโยคหลัง ปฐพีหันมาหาสรุต แก๊ง แม็ก ชาวและกั้ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของปานภัคตั้งแต่สมัยมัธยมจนจบมหาวิทยาลัย ครับ ทุกคนตอบและพยักหน้าพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย เอาไงล่ะทีนี้แม่ จะกินก่อนหรือจะคุยก่อน ปฐพีหันไปถามภรรยาอีกครั้ง กินกันก่อนดีกว่าจ้ะ กินเลยลูก ระหว่างกินไปก็คิดกันไปนะว่าจะพูดยังไงให้แม่ตกใจน้อยที่สุด ภัคมลพูดติดตลก จึงพอจะทำให้ทุกคนในโต๊ะยิ้มออกมาได้บ้าง หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จก็ได้เวลาที่เด็กๆทุกคนจะต้องพูดเรื่องสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่ของปานภัคแล้ว แต่ว่าใครล่ะจะเป็นคนเริ่ม พี่โปรดเปิดเลยครับ เดี๋ยวผมกับน้องๆตามเองครับ ป้องภพ พี่ชายคนรองของโต๊ะโยนให้พี่ชายคนโต ซึ่งปราโมทย์ก็ไม่ได้ตกใจสักเท่าไหร่ คิดอยู่แล้วว่าน้องๆต้องไม่กล้าพูดก่อนแน่ๆ กะแล้ว แต่ว่าพี่จะพูดเท่าที่รู้นะ ส่วนรายละเอียดน่ะ พวกเราต้องเล่าเองจะได้ไม่คลาดเคลื่อน ปราโมทย์หันไปหาสรุตกับเพื่อนๆที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ได้ครับ สรุตยิ้มเจือนๆตอบรับ คืองี้นะครับแม่ แม่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ผมขอถามก่อนว่าพ่อกับแม่มีความเห็นยังไง ถ้าเราห้าคนพี่น้อง เป็น แอล บี จี ที คิว ปฐพีและภัคมลเป็นคนทันสมัย จึงเข้าใจคำว่า แอล บี จี ที คิว เพราะได้ยินในข่าวตามโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่บ่อยๆ ก็ไม่ยังไง ขอให้เป็นคนดี สืบทอดกิจการพ่อแม่ได้ ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวได้ก็พอ ปฐพีตอบเป็นคนแรก แล้วคุณแม่ล่ะครับ ป้องภพเริ่มช่วยพี่ชาย ก็จริงๆถ้ารู้มาตั้งแต่พวกเรายังเด็ก แม่ก็ไม่ตกใจหรอก และไม่คิดอะไรด้วย แต่ถ้ามารู้ตอนนี้ก็ยอมรับว่าคงจะตกใจไม่น้อย คำตอบของภัคมลทำเอาเด็กๆในโต๊ะหันมองหน้ากันและถอนหายใจออกมาพร้อมเพรียงกันพืชใหญ่ เรื่องเหมือนจะไม่ยาก แต่ดูท่าจะไม่ง่ายเหมือนกัน งั้นปิ่นมีหนึ่งคำถามค่ะ ทำไมพ่อกับแม่ชอบจับตาเป้คลุมถุงชน อย่างปิ่นกับยายปอ ไม่เห็นพ่อกับแม่หาผู้ชายมาดูตัว หรือจับคู่ให้บ้างล่ะคะ ปิยาภัทรถามเพื่อเก็บข้อมูลก่อน แต่ก็ทำให้สายตาทุกคู่หันไปจับจ้องที่ปฐพีกับภัคมลเป็นทาเดียว ก็ตาเป้น่ะ เหมือนพวกเราเสียที่ไหน ปิ่นกับปอยังเคยมี puppy love ยังมีคนมาจีบมาคุยด้วยนี่ แต่ตาเป้ไม่เคยเลย แถมยังเป็นศิลปินโลกส่วนตัวก็สูง ดูสิ ถึงขนาดขู่พ่อกับแม่ว่าจะไปเรียนต่อที่อิตาลีแล้วจะไม่กลับมาอีก ภัคมลตอบ เออ แล้วถ้าพี่เป้มีคนที่รักอยู่แล้วล่ะคะ คุณพ่อคุณแม่จะว่ายังไง ปวิตราตัดใจถาม เล่นเอาพี่ๆทุกคนในโต๊ะหันมามองด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าน้องเล็กอย่างปอจะเข้าเรื่องได้เร็วขนาดนี้ อ้าว นี่ตาเป้มีแฟนอยู่แล้วหรอกเหรอ ทำไมไม่บอกพ่อกับแม่ตั้งแต่ทีแรก ปล่อยให้พ่อกับแม่ทะเลาะกับมันอยู่ตั้งนาน ต้องบากหน้าไปทาบทามลูกสาวบ้านโน้นบ้านนี้ แล้วก็หน้าแตกกลับมาทุกที ปฐพีบ่น จริงอย่างที่พ่อเขาพูดจริงๆเหรอ โปรดป้องปิ่นปอ ภัคมลเรียกชื่อลูกๆ แต่สายตานั้นหันไปมองเด็กๆทั่วทั้งโต๊ะเพื่อต้องการคำตอบ และทุกคนก็หลับตาปี๋พยักหน้ารับพร้อมกัน โธ่เอ้ย ถ้างั้นก็พาเข้าบ้านสิ มาหาฤกษ์ตบแต่งให้พ่อกับแม่หายห่วงสักที ภัคมลบอกอย่างโล่งอก แต่มันติดปัญหาอยู่นิดนึงครับ อ้าว ไอ้พวกตัวแสบออกโรงได้แล้ว ปราโมทย์บุ้ยหน้าไปหาสรุตกับกลุ่มเพื่อน และทุกคนต่างก็พยักพเยิดหน้าให้สรุตเป็นคนตอบ เออคือแบบนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ คือเป้มันกลัวพ่อกับแม่รับไม่ได้ เลยไม่กล้าพาเข้าบ้านครับ ทำไมอย่างนั้นล่ะ จะเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ยากดีมีจน ขี้ริ้วขี้เหร่ พ่อแม่ไม่สนใจแล้ว ขอให้ตาเป้เป็นฝั่งเป็นฝาไปก็พอ ภัคมลบอก สรุตและทุกคนในโต๊ะเงียบไปอีกครั้ง จนได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศดังวึงๆ แฟนของไอ้เป้ ไม่ใช่ผู้หญิง ถูกไหม ปฐพีที่นั่งเรียบเรียงความคิดวิเคราะห์จากคำพูดของเด็กๆตั้งแต่เริ่มบทสนทนา ก็พอจะสรุปได้ประมาณนี้ พ่อพูดอะไรอย่างนั้นเล่า จะเป็นไปได้ยังไงกัน ภัคมลร้องด้วยความตกใจ ทำเอาทุกคนในโต๊ะสะดุ้งเฮือก เออ คุณแม่ใจเย็นก่อนนะครับ สงสารเป้มันเถอะครับ มันรักของมันมาก รักมาสิบปีแล้ว พวกผมอยากให้มันได้สมหวัง อยากเห็นมันกลับมาร่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิม ถึงได้มาบอกความจริงให้น้องปอ พี่ปิ่น พี่โปรด พี่ป้องฟัง แล้วพวกเราทุกคนก็ตัดสินใจมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ สรุตบอก แก๊ง แม็ก เชา และกั้งที่นั่งเงียบอยู่นานได้พยักหน้าอย่างเห็นด้วย จริงๆแล้วผมเองก็มีคนรักเป็นผู้ชายเหมือนกัน ไม่ได้หมายถึงสาวประเภทสองนะครับ แต่เป็นผู้ชายเหมือนกันครับ ทางครอบครัวของเราสองคนไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับ นายกั้งยกเรื่องของตัวเองขึ้นมาพูด เผื่อจะทำให้แม่ของปานภักทำใจได้บ้าง กั้งเนี่ยนะ แล้วพ่อแม่ไม่ว่าสักคำเลยเหรอ ไม่เลยครับ ท่านก็พูดเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่พูดเลยครับ ว่าขอให้รับผิดชอบชีวิตตัวเองและครอบครัวได้ก็พอ ภัคมลถอนหายใจ ก็จริงอย่างที่นายกั้งว่า แล้วแฟนเป้มันเป็นใคร พ่อกับแม่รู้จักไหม ปฐพีเอ่ยถาม เขามีลูกตั้งห้าคน ลูกชายคนโตสองคน ก็แต่งงานไปเรียบร้อย ลูกสาวที่น่ารักอีกสองคน ก็กำลังคบหาดูใจกับชายหนุ่มที่พ่อแม่ค่อนข้างถูกใจ ถ้าจะมีลูกสักคน ไม่ได้แต่งงาน มีหลานให้ไม่ได้ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ดีกว่าจะต้องมานั่งทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่จำตอนวันรับปริญญาของตาเป้ได้ไหมคะ ปิยาภัทรถาม มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วปิ่น เพื่อนตาเป้ก็เยอะแยะ แม่จำไม่ได้หรอว่าใครเป็นใคร ภัคมลตอบลูกสาว เริ่มจะทำใจยอมรับความจริงได้บ้างแล้ว จริงๆแม่คนนี้ก็คิดถึงห่วงหาลูกชายคนเล็กสุดหัวใจ ถึงปราณภักจะไม่ได้อย่างใจเหมือนพี่น้องคนอื่นๆ แต่ภัคมลก็เอ็นดูและรักปราณภักมาก เกียรติบัตรและคำชื่นชมในเรื่องการประกวดวาดภาพที่คุณครูมอบให้มาตั้งแต่เรียนชั้นประถม ทำให้พ่อกับแม่ยิ้มหน้าบานและภูมิใจมาก แม้ปากจะบ่นว่าอยากให้ลูกชายเก่งวิชาการมากกว่า แต่รูปทุกรูปที่เด็กชายปราณภักเคยวาด ก็ถูกเก็บใส่กรอบประดับอยู่เต็มกำแพงบ้าน ไม่เคยถูกนำไปทิ้งขว้างเลยแม้แต่รูปเดียว คนสุดท้ายที่ตาเป้พามาแนะนำไงคะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งวิศวะเครื่องกล ที่คุณแม่เอ่ยชมไม่หยุดปาก ว่าทำไมตาเป้ไม่เรียนอย่างเพื่อนคนนี้บ้างไงคะ อ้อ แม่เหมือนจะนึกออกแล้ว คนที่ตัวสูงสูงหล่อหล่อขาวๆนั่นน่ะนะ ครับผม รณวีหรือไอ้ลมครับ สรุตเป็นคนตอบ ปัตภีกับภัคมลถอนหายใจออกมาพร้อมๆกัน ปัตภีเอื้อมมือไปกุมภรรยาอย่างให้กำลังใจ เขารู้ดีว่าภรรยาแค่ตกใจ แต่คงไม่ได้คิดจะขัดขวางความรักของลูกแน่นอน เขามั่นใจ แล้วตอนนี้เป้กับแฟนของมันเป็นยังไงกันบ้าง ยังติดต่อกันอยู่ไหม ปัตภีเอ่ยถาม คือตอนนี้เป้กับลมมันบังเอิญไปเจอกันที่โรงเรียนของพี่เหมยนะครับ แล้วเป้มันก็ช้ำใจพอสมควร พวกเราเลยอยากมาถามความเห็นของคุณพ่อคุณแม่ก่อน ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าอะไร ที่เหลือก็เป็นเรื่องของมันสองคนแล้วล่ะครับ สรุตกั้นใจพูดออกไป ทุกคนในโต๊ะอาหารกลั้นใจรอฟังคำตอบของผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะด้วยความตื่นเต้นเช่นเดียวกัน เฮ้อ แล้วมาบอกอะไรกันตอนนี้ ปล่อยให้พ่อกับแม่ทะเลาะกับมันเสียแทบตาย หรือแม่ว่ายังไง ปัตภีหันไปถามภรรยาอีกครั้ง แม่แค่ต้องการให้เป้มีคนดูแลยามแก่เฒ่า ที่พ่อแม่พี่น้องอาจจะไม่อยู่แล้ว หรือแยกย้ายกันไปมีครอบครัวแล้วก็เท่านั้น ถ้าเป้กับแฟนของเขารักกันจริง และจะอยู่ดูแลกันตลอดไป แม่ก็ไม่ว่าอะไรหรอก รุดโทรบอกตาเป้ได้เลยนะ ถ้าเป้สบายใจก็โทรมาหาแม่บ้าง หรือจะกลับมาบ้านเลยก็ได้ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆครับ รณวีแทบจะกระโดดร้องไชโยออกมา แต่ติดที่ว่ายังทำงานอยู่ที่บริษัท เขาแทบจะอดใจรอไม่ไหว รีบขับรถออกไปรอที่นอกรั้วโรงเรียนของลลิดาก่อนเวลาตั้งสองชั่วโมง เขาตื่นเต้น ไม่รู้จะพูดกับปานภักยังไง เขาควรจะบอกความจริงทันทีที่ได้พบหน้ากันเลย หรือพาลิดาไปส่งที่บ้านก่อน แล้วค่อยไปบอกกันสองคนที่หอพักของปราณภักดี เวลาสองชั่วโมง แต่รณวีรู้สึกว่ายาวนานราวกับสองปี เขาแทบนั่งไม่ติดเบาะรถ เปิดเพลงฟังก็แล้ว เปิดดูรูปถ่ายเก่าๆสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะยิ่งทำอะไร ความคิดถึงห่วงหาที่มีต่อปราณภักก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ได้เวลาขับรถเข้าไปรับลลิดาแล้ว รณวีรอให้รถตู้โรงเรียนและรถของผู้ปกครองคนอื่นๆรับบุตรหลานกลับบ้านจนครบก่อน เหลือเขาเป็นคนสุดท้ายเหมือนทุกวันที่ผ่านมา รณวียิ้มหวานมาแต่ไกล อยากกระโดดกอดปราณภักให้หายคิดถึง แต่เขาก็ต้องยั้งตัวเองเอาไว้ก่อน เพราะนอกจากสายตาของลลิดา ก็ยังมีคุณครูท่านอื่นอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนอีกด้วย วันนี้ไม่ต้องเรียนวาดรูปตอนเย็นเหรอคะพ่อลม พอดีพ่อลมมีธุระเลยต้องไปส่งลิดากลับบ้านก่อนนะครับ ปานภักงุ่นงงกับสีหน้าและรอยยิ้มที่เบิกบานของรณวี เหมือนกับว่าเขามีเรื่องตื่นเต้นดีใจอะไรสักอย่าง หวังว่าภรรยาของเขาคงไม่ได้ตั้งท้องลูกคนที่สองหรอกนะ พอคิดได้อย่างนั้นสีหน้าของปราณภักก็เจือนลง กลับบ้านดีๆนะคะลิดา พรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะครูเป้ กลับบ้านกันเถอะค่ะคุณพ่อ ลิดาขึ้นไปรอบนรถก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพ่อคุยกับครูเป้สองนาที โอเคค่ะ ว่าแล้วเด็กหญิงลลิดาก็ขึ้นไปนั่งรอคุณพ่อบนรถอย่างว่าง่าย มีอะไร ปานภักถามเสียงเรียบ กระดาษที่จดเนื้อเพลงที่มีคำว่าลมทั้งสามเพลงในมือถูกยัดลงในกระเป๋าหลังกางเกง มันคงไม่มีความหวังอะไรเหลือให้เขาอีกแล้วละมั้ง เกมเก้าสิบเก้าเพลงนั้นก็คงจะเป็นเรื่องอำกันเฉยๆ เย็นนี้มึงต้องอยู่เวรเปล่าวะ เปล่า มึงถามทำไม มึงไปรอกูที่หอมึงนะ เดี๋ยวกูไปส่งลิดาแล้วจะรีบไปหา กูมีเรื่องสำคัญจะบอก ถ้าสำคัญมากก็บอกมาเลยดิ เออน่า กูรีบไปส่งลิดาก่อน มึงอย่าเบี้ยวนัดนะ รอที่ห้อง อ้อ หาอะไรไว้ให้กินด้วย รณวีพูดจบก็ขับรถออกไปทันที ทิ้งให้ปานภักยืนมองตามหลังรถไปด้วยความสับสนว้าวุ่นใจ หอพักของคุณครูปราณภักดิ์ ไหนๆก็เตรียมเพลงสามเพลงไว้แล้ว ระหว่างรอรณวีมาถึง ปานภักจึงได้กดส่งข้อความไปในไลน์ส่วนตัวของรณวีเพื่อฆ่าเวลา อาหารเครื่องดื่มก็เตรียมไว้หมดแล้ว ไม่รู้ว่ารณวีอยากจะฉลองเรื่องอะไร แต่ที่แน่ๆคงไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับปานภัก เพราะเขายังเล่นเกมไม่จบ ถึงจะรวมวันนี้อีกสามเพลง ก็ยังได้ไม่ถึงสิบเพลงอยู่ดี เพลงที่เก้าสิบห้า ชื่อเพลงสายลมแห่งรักของเบญชลาทิศ เพียงสายลมแผ่วๆ ทำให้ใจสั่นๆ เธอคนนั้นเหมือนคนในฝันของใจ เพียงสายตาตรงกัน ทำให้ใจไหวๆ อยากจะรักอีกครั้งได้ไหม เพลงที่เก้าสิบสี่ ชื่อเพลง ลมจ๋า ของโจแฟก ลมจ๋าช่วยพัดให้นานหน่อยหนา ก็เธอนั้นคือความรัก อย่ารีบไป อยู่ด้วยกันได้ไหม ลมจ๋าช่วยพัดให้แรงเข้าไว้ ฉันกำลังสุขหัวใจ อย่ารีบไป อยู่ด้วยกันได้ไหม เพลงที่เก้าสิบสาม ชื่อเพลง ลมรัก ของออสคีรีบูน ลมที่เป่าใบไม้แกว่ง นั้นมิใช่เพียงแรงของลม มีลมหายใจของฉันผสม ฝากลมเอาไว้ แม้เธอหายใจสูดลมเข้าไป ในทรวงเมื่อไหร่ เธอโปรดจำไว้ เธอสูดลมรักฉันเข้าแล้วเอย เสียงเคาะประตูดังขึ้น ปราณภักเดินไปเปิดประตูให้รณวี ก่อนจะกลับมาหย่อนตัวนั่งลงบนเตียงนอนของตัวเอง โดยที่ไม่ได้มองหน้ารณวีแม้แต่น้อย มีอะไรก็ว่ามา หืม ถึงกับพี่ออสคีรีบูนเลยเหรอวะ สงสัยเกมจะจบเร็วแล้วละมั้ง มึงก็จงใจแกล้งกูตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใครจะหาได้วะ ตั้งเก้าสิบเก้าเพลง กูรู้นะว่ามึงไปเตรียมกับพวกไอ้รุจไม่ให้ช่วยกู ขนาดคอลูกทุ่งลูกกรุงอย่างไอ้แก๊ง ยังไม่ส่งมาให้กูสักเพลงเลยเนี่ย มึงนี่ก็ฉลาดนี่หว่า แต่เสือกโง่อยู่เรื่องนึง เออ กูรู้ กูมันโง่ โถ่ไอ้เป้ นี่มึงจะไม่อยากรู้หน่อยเหรอ ว่าไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ยมันเรื่องอะไร ก็แล้วมันเรื่องอะไรล่ะ ปานพักถามอย่างไม่ใส่ใจนัก เด็กป.สามที่มึงสอนอายุเท่าไหร่ ประมาณแปดเก้าขวบ ส่วนใหญ่เก้าขวบ ถามทำไมวะ ลิดาอายุเก้าขวบ แล้วไง จะมีน้องให้ลิดาอีกคนหรือไง ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะคราวนี้ ยินดีล่วงหน้าเลยละกัน ปานพักทำหน้างอ ไม่มีสีหน้าว่าจะยินดีด้วยเลยสักนิด ทำหน้างอนเป็นตูดเลยนะ หันมาคุยกับกูก่อน หันมาแล้วนี่ไง อยากคุยอะไรก็ว่ามา ปานพักยังเคืองงอนไม่หาย ถ้าเรื่องน่าตื่นเต้นยินดีที่ว่า คือการมาอวดลูกคนใหม่ละก็นะ ไอ้เป้โว้ย นี่เราเรียนจบกันมากี่ปีแล้ว หกปีได้มั้ง หกปีได้มั้ง แค่เนี้ยเหรอ มึงไม่เอะใจอะไรบ้างหรือไง รณวีบีบไหล่ทั้งสองข้างของปานพัก ไม่ให้เขาหันหนีไปไหนได้อีก เอะใจอะไร มึงมีอะไรก็รีบพูดมาเหอะ รีบกินข้าวแล้วก็รีบกลับบ้านไปได้แล้ว ไอ้เป้ ไอ้ควายเอ้ย กูกับมึงเรียนจบมาหกปี แต่ลิดาอายุเก้าขวบ แล้วกูจะเป็นพ่อของลิดาได้ยังไง ฮะ มึงว่าไงนะ ปานพักร้องอย่างไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง รณวียกมือทั้งสองข้าง ขึ้นมาประคองสันกรามของปานพัก อยากให้คนตรงหน้าได้เห็น ได้ยินให้ชัดที่สุด มึงฟังกูชัดๆนะ หัวใจของปานพักเต้นตึกตัก เขาจับต้นชนปลายไม่ถูก รู้แค่ว่าเรื่องที่รณวีกำลังจะอธิบายนั้น เป็นเรื่องที่เขาอยากได้ยินมากที่สุด และไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะได้ยินมันจริงๆ ลีดาเป็นหลานสาวกู เป็นลูกของพี่น้ำ ชื่อชลวีที่อยู่ในสมุดพกของลีดา เป็นชื่อของพี่สาวกู พี่ธาดา พี่เขยกูรถคว่ำเสียไปตั้งแต่ปีที่แล้ว พี่สาวกูเป็นโรคซึมเศร้า กูสงสารลีดา กูเลยรับมาเป็นลูก กูไม่อยากให้หลานขาดพ่อ ทีนี้มึงเข้าใจหรือยัง ปานพักอึ้ง นี่มึงได้ยินที่กูพูดไหมเป้ กูยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มีลูกมีเมีย กูโสดมาหกปีแล้วเหมือนกัน กู กูได้ยิน แต่นี่มันเรื่องอะไรกันวะ ทำไมมึงเพิ่งมาบอกกูตอนนี้ ปล่อยให้กูตรอมใจอยู่ได้ตั้งนาน ก็กูไม่อยากให้ความหวังมึงนี่หว่า ถ้าสุดท้ายปัญหาก็กลับไปที่เรื่องครอบครัวมึงไม่ยอมรับ สู้ให้มึงเชื่อแบบนั้น เชื่อว่ากูมีลูกมีเมียแล้ว และตัดใจจากกูไปดีกว่า แต่เผอิญว่าครอบครัวมึง พ่อแม่พี่ๆน้องๆทุกคนรับได้ ถ้ามึงจะคบกับกู กูก็เลยรีบมาบอกมึงนี่ไง นี่มึงรีบแล้วใช่ไหม ทำไมไม่ปล่อยให้กูกระอักเลือดตายก่อนแล้วค่อยบอกวะ แล้วมึงรู้ได้ยังไงว่าที่บ้านกูเขา ต้องขอบคุณพวกไอ้รุจกับพี่ๆน้องๆของมึงอ่ะที่ช่วยพูดกับพ่อแม่มึงให้ มึงรู้ไหมว่าพวกท่านว่ายังไง ว่า พวกท่านบอกว่า แล้วทำไมถึงเพิ่งมาบอกตอนนี้ เป็นไงแหละไอ้เป้ เพราะมึงแท้ๆ คุยกับพ่อแม่ตั้งแต่แรกก็จบ ปล่อยให้ทุกคนวุ่นวายไปหมด ก็มึงเล่นหนีกู ไม่ยอมให้กูติดต่อ กูก็ได้แต่วิ่งวุ่นตามหามึง อ้อนวอนขอร้องพวกไอ้รุจให้บอกที่อยู่ของมึงแทบเป็นแทบตาย กูจะเอาหัวสมองที่ไหนไปคิดออกวะ ว่าจะต้องเคลียร์กับพ่อแม่ก่อน อีกอย่างพ่อแม่ก็หาสาวมาให้เดทกับกูไม่เว้นวัน ทุกอย่างก็โอเคแล้ว ทำหน้าหงิกทำไมวะเป้ เออว่ะ พอนึกถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว มันก็เจ็บจี๊ดๆขึ้นมายังไงไม่รู้ หกปีเลยนะเว้ยที่กูเอาแต่คิดถึงมึงอะลม เออ กูก็คิดถึงมึงเหมือนกัน ทีนี้ก็เหลือแค่มึงกับกูแล้ว จะทำไงกันต่อ ทำไงอะไรของมึง ปานพักเลิกคิ้วถามตาแป๋ว อยากให้รณวีเป็นฝ่ายพูดออกมาก่อนบ้าง แต่มีหรือที่รณวีจะเป็นฝ่ายยอมพูดก่อน แล้วแต่มึง ถ้ามึงจะไม่พูดอะไร กูกลับก่อน รณวีทำท่าจะหันหลังออกจากห้องไปจริงๆ ทำเอาปานพักถึงกับใจหายวูบ เดี๋ยวดิวะไอ้ลม กลับมาคบกับกูอีกครั้งได้ปะวะ ถ้าติดเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องลิดา มึงไม่ต้องเปิดตัวกูก็ได้ แค่มึงรักกูคนเดียวก็พอ เหมือนที่มึงเคยรักก็พอ กูยอมทุกอย่าง ขอแค่ให้มึงกลับมาเป็นของกูเหมือนเดิม รณวีหันหลังกลับและโผล่เข้ากอดปราณภักดิ์ด้วยความดีใจ กูก็รักมึงคนเดียวเป้ รักมาตลอด คืนนี้มึงคงไม่คิดจะกลับไปนอนที่บ้านใช่ไหมวะ เตียงมึงมีที่เหลือให้กูซุกหัวนอนบ้างไหมล่ะ ถ้ามีกูก็โอเค อ้อ แต่กูติดผ้าห่มลายสแลมดังนะ ถ้าไม่มีกูนอนไม่หลับว่ะ ปราณภักดิ์ผละออกจากร่างอุ่นๆของรณวี ก่อนจะเปิดประตูตู้เสื้อผ้า แล้วหยิบผ้านวมผืนใหญ่ลายสแลมดังออกมา ถึงจะไม่ใช่สีน้ำเงินเหมือนของรณวี แต่ก็เป็นสีฟ้าเข้ม ทำเอารณวีมองตามอย่างแทบไม่เชื่อสายตา นี่มึงมีจริงๆเหรอวะเนี่ย กูไม่อยากจะเชื่อ ตัวแทนมึงไง กว่ากูจะหาซื้อได้ โคตรยากเลย ต้องหนาวมากๆ กูถึงจะเอามาห่ม ห่มแล้วก็คิดถึงฤดูหนาวปีนั้นขึ้นมาทุกที ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น กูก็เกลียดฤดูหนาวมาตลอด เพราะมันทำให้กูคิดถึงแต่มึงเหมือนกัน กูต้องเสียน้ำตาทุกครั้งที่ฤดูหนาวมาถึง มึงรู้บ้างไหมไอ้เป้ มึงคิดว่ามึงร้องไห้เป็นคนเดียวเหรอไอ้ลม มึงรู้ไหมที่สตูดิโอที่กูทำงาน เปิดแอร์เย็นเฉียบ ทำงานไปกูก็นึกถึงแต่มึง ทรมานสัส แต่ก็ขอบคุณความทรมาน ไม่งั้นกูคงไม่หนีมาอยู่ที่นี่ แล้วก็คงไม่ได้เจอมึงอีก มากอดทีดิเป้ กูยังไม่หายหนาวเลยว่ะ รณวีบอก พร้อมกับส่งสายตาเป็นประกายให้ปานภัก สิ้นสุดเสียที ความเจ็บปวดที่มาเยือนทุกครั้งที่ฤดูหนาวมาถึง ต่อจากนี้ไป เขาคงไม่ต้องนอนกอดผ้าห่มลายสแลมดังค์ร้องไห้คนเดียวอีกแล้ว เช้าวันนี้ ปานภักมีสีหน้าและแววตาสดใส เขามอบรอยยิ้มหวานๆให้กับเพื่อนครูและนักเรียนทุกคน ทำเอาโยสิตาและเพื่อนๆถึงกับแปลกใจ นี่เพลงที่โยเซฟมาให้ค่ะ โยสิตายื่นไทม์ไดรฟ์ให้ปานภัก ขอบคุณมากครับโย ทำไมวันนี้เป้ดูอารมณ์ดีจังคะ สีหน้าผมมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอครับ